ได้มากับสามี
อะไรสามี
ไอโออีสำเหลว
ไอ้ชี้ให้ถ่ายเสือไม่ถ่ายมึง
ไอ้เกมอย่าถ่าย
สามีภรรยา จูบกันให้ดูซิ
ปล่อยแล้ว ไอ้บ้าไม่ใช่
เกมมา อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลาลิชาอุอีค่ะพิธีการดำเนินรายการในวันนี้ เราจะพาไปทัวร์ห้องทับสี่กันนะคะ วันนี้ห้าทับสี่กำลังทำงานกันอย่างแข่งขันค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูอโปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้อโปกำลังฟักไข่แอนทำทำคอกนะคะเอาไว้เลี้ยงลูกของเขาเองค่ะเพราะว่าหลังจากที่เขาไป
มึงรู้ไหมว่ามึงรู้ไหมว่าเนี่ยนี่ของใครอะ
อ่าฟักไข่ไว้ที่แม่น้ำอเมซอนตรงนั้น แล้วก็ เขาก็เลยทำคอกไว้เลี้ยงลูกของเขาเองคือคางคกนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วมาดูนะคะ คู่รักสวีทวิวีแห่งปีนะคะ ก็เป็นบอลแอนนัดไฟค่ะ สองนี้นะคะแอบเป็นกิ๊กกันเพราะว่าเขา แอบเป็นเกย์ในห้องค่ะ แล้วเขาก็แอบไม่ทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็เป็นแฟนกันค่ะ ไปค่ะ เราจะมาดู
วิดีโอเหรอ
กลุ่มต่อไปกันเลยนะคะ จะมาดูจีจี้ค่ะ สาวสวยประจำห้องของเราค่ะ จีจี้ค่ะแมวค่ะโชว์หน้าเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สาวสวยที่สุดของเราในห้องนะคะไปเลยค่ะเรามาเจอกับ
หากนักเรียนคนใด
น้องก้องค่ะน้องก้อง
กระเป๋าของเด็กชายนพรัตน์
น้องก้องนะคะสาวสาวรอดอค่ะ
ค้าสำราญ
สาวรอหญิงแกงค่ะแบงก้างค่ะ
ขอให้นำส่งคืน สัมพันธ์ในเวลา
ค่ะสวยที่สุดในห้างเลยค่ะ ไปค่ะ
หากนักเรียนคนใดพบกระเป๋าของเด็กชายนพรัตน์
เราจะมา ดูเครื่องไถนารุ่นใหม่ล่าสุดของห้องเรานะคะ
ขอให้นำส่งคืนที่ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ครับ
ตามเลยค่ะ อะไร อะไรพี่ ค่ะ แล้วก็มาเจอหญิงแกร่งพันถึกค่ะ โดยน้องนัทคือโบต้าค่ะ
ตัวเองหรือเปล่า ตัวเองหรือเปล่าตัวเองหรือเปล่าทำไมต้องเอาฉายาตัวเองมาใช้กับคนอื่นด้วยตัวเองหรือเปล่า
แฟนของน้องแบงค์ แบงค์ห้าทับสิบค่ะแฟนแบงค์ห้าทับสิบค่ะ อย่าเอิดอายค่ะหันหน้าให้กล้องหน่อยค่ะนิดนึง นี่นะคะ แฟนแบงค์ค่ะ เราจะเอาวิดีโอนี้ไปลง YouTube ว่าแบ็กเมย์แฟนแบงค์ค่ะ ไปค่ะ เราจะมาดูควายถึก นะคะ กลุ่มนี้นะคะ แอบแอบหน้าใสค่ะที่จริงก็บ้าเกาหลีนะคะ
โอ้ยเหี้ยเลยยุ่เฮ้ยไม่ชอบกล้องอย่ามีเรื่องของกู
ค่ะ อีนี่ค่ะ ป้าผู้หญิงค่ะ หน้าก็ไม่รักหน้าตาก็ไม่ดีค่ะ มาดูนะคะชอบอ่านการ์ตูนหนังการ์ตูนโป๊ค่ะดูค่ะ อ่านการ์ตูนโป๊ค่ะ การ์ตูนโป๊ด้วยค่ะกำลังทำกันอยู่เลย มาดูเจ๊ถึกประจำห้อง ชีชอบแอบแอบจีบเธอชีเป็นชีเป็นแอบจีบชีน่ะแอบว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าชีน่ะ ชอบแกล้งกระเทยชอบจับมือกระเทยนะเพราะชีอยากมีเมียเป็นกระเทยค่ะ ไปค่ะ
เฮ้ยอันนี้ก่อนดิ
ค่ะ
เถิกเถิกมันหนีแล้ว
แล้วก็จะมาดูพระอาทิตย์ดวงที่สองของห้องเรานะคะ
มันหนี
พระอาทิตย์ดวงที่สองของห้องห้องเรานะคะตามมาเลยค่ะพระอาทิตย์ คุณแซ่ค่ะกลับมาค่ะ เราจะมาดูคุณถึกอีกหนึ่งคนค่ะ หนึ่งถุกหนึ่งถึกประจำห้องค่ะแต่ชีชอบแอปเป็นผู้ชายค่ะแต่ชีก็ไม่ได้เป็นผู้ชายค่ะชีแอปแอปถึกค่ะแต่ชีก็เป็นกระเทยควายค่ะ ไปค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ดิฉันขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ